สบายดีจ้า สวัสดีค่ะ มื้อนี้ออกมาธุระในเมืองที่จังหวัดอุดร ออกมากับหัวหน้านะ หัวหน้าออกมาธุระอะไร มาใช้หนี้ใช่ไหม ใช้หนี้นอกบ้าน <laughs> ไม่ใช่นอกระบบนะคะ เป็นหนี้นอกบ้าน
ไปดูแลกิจการที่ธนาคาร พูดเสียเลยเป็นหนี้ไม่ใช่
<laughs>
มีหุ้นอยู่ธนาคาร
อ๋อ หัวหน้ามีหุ้นไป หัวหน้ามีหุ้นอยู่ธนาคารนะคะ ไปดูแลกิจการธนาคารนะ เดือนหนึ่งไปหนึ่งครั้ง <laughs> ไปเดือนละครั้งนะคะ
ถ้าธนาคารขาดเราแล้วธนาคารจะรู้สึก
แหมพูดสหรูหราเลยค่ะ ตอนที่น้องเดินทางมาน้องก็เก็บภาพบรรยากาศแถวบ้านได้เยอะเลย มีแต่ภาพสวยๆทั้งนั้น ทุกคนลองดูกันนะคะว่าบรรยากาศทางเข้าบ้านสวยหรือเปล่า
ตรงนี้เป็นศาลากลางหมู่บ้านนะคะ วันนี้มีคนมาขายของด้วย นั่งรถมาสักพักก็จะเจอถนนสองฝั่งทางเป็นทุ่งนานะคะ ถนนตรงนี้เวลานั่งรถผ่านทีไรก็รู้สึกสดชื่น ตรงนี้ด้านขวามือเป็นบ้านที่เพิ่นสร้างขึ้นมาขายนะคะ สร้างเสร็จเร็วมาก จะว่าไปถนนตรงนี้ถ้าเทียบกับถนนใหญ่ก็เกือบจะเท่าๆกันเลยนะ นี่เป็นถนนทางเข้าวัดหลวงตามหาบัวค่ะ ชื่อว่าวัดป่าบ้านตาดนะคะ แต่ครั้งนี้น้องไม่ได้ไปนะ น้องถ่ายประตูให้ทุกคนดูก่อน วันนี้เป็นวันพุธนะคะ ถนนในเมืองก็มีรถไม่มากแต่ก็ไม่บางตา นั่งรถมาไม่นานตอนนี้หัวหน้าก็ขับมาถึงในตัวเมืองอุดรแล้ว เป็นเวลาเกือบจะบ่ายโมง
ตอนนี้มาถึงแล้วนะคะ ที่หัวหน้าต้องมาทำธุระ อันนี้คือที่จอดรถ เต็มเลยรถจอด เกือบหาที่จอดไม่เจอเนี่ย ขนาดวันนี้วันพุธนะคะ เสร็จธุระแล้วค่ะ ตรงนี้ไปต่ออีกที่หนึ่งนะคะ เป็นธนาคารในเซ็นทรัล
หลังจากทำธุระเสร็จ หัวหน้าก็พามาแวะกินข้าวก่อนกลับบ้านนะคะ น้องตั้งใจกินมาก บวกกับน้องเป็นคนชอบกินเส้นอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้กินเส้นมาหลายวันแล้ว เมนูที่กินอยู่นี้เป็นหมี่กะทิ
ถ้วยละ 60 บาท นั่งกินเพลินเลยค่ะ ตอนนี้เสร็จธุระของหัวหน้าแล้วเนาะ และเราก็ได้มานั่งกินข้าวอยู่ชั้นลุ่มที่เซ็นทรัล โดนๆน้องก็จึงสิได้ออกจากเรือนเนาะ ออกจากเรือนยามใดนี่ก็มาแต่ธุระกับหัวหน้า มีแต่ธุระหัวหน้าทั้งนั้น จึงได้ออกเรือนมา <laughs> ก็เลยว่ามื้อนี้นี่ได้มากินข้าวอยู่ข้างนอก ก็รู้สึกว่า กินข้าวก็อิ่ม บรรยากาศก็ดี และได้กินที่ใหม่ๆ อยู่ในนี่แอร์ก็เย็นดี ขนาดบ่อนที่น้องนั่งอยู่นี่มันเป็นห้องแอร์เนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ขายอาหารหลายแนวหั้นนะ แต่กลิ่นอาหารก็บ่ได้มีใด บ่มีให้รบกวนใจ อยากนั่งอยู่นี่ดนๆ <laughs> ตอนนี้ก็บ่าย 2 บ่าย 3 โมงแล้วเนาะ เดี๋ยวเรานั่งให้อาหารที่เรากินลงไปมันย่อยจักหน่อยแล้วเราจึงเดินทางกลับบ้าน เย็นกำลังดีเลย บ่หนาวเกินไป แอร์นี่ คนมาเซ็นทรัลมื้อนี้ก็หลายหลาย โดยเฉพาะอันชั้นลุ่ม อันนี้เพิ่นน่าจะเอิ้นว่าชั้นใต้ดินเนาะ เป็นบ่อนที่กินข้าว คนหลาย โต๊ะตั้งนี่เกือบบ่มีให้นั่ง อันนี้กะก่อนน้องสิได้นั่งโต๊ะนี้กะ อันแม่บ้านบ่ เพิ่นที่เป็นคนอันเช็ดโต๊ะหั้นนะ เพิ่น <laughs> กำลังเก็บถ้วยเก็บบ่วงเข้าล้อเข็นอยู่ <laughs> เราก็ได้ยืนท่าเอาเนาะ บ่ซั้นแล้วบ่มีบ่อนนั่ง แล้วอีกอย่างหนึ่งนี่ ตอนเราขี่เข้ามาในห้าง นั่งรถเข้ามาในห้างนะ หาที่จอดรถก็ยากพอสมควรเนาะ ชั้น 2 ชั้น 3 นี่ก็คือพนักงานกวัก <laughs> กวักให้ไปชั้นอื่นหั้นนะ <laughs> บ่แม่นกวักมาจอดบ่อนนี้ใด <laughs> ก่อนจะหาที่จอดได้นี่ก็ยากพอสมควร แล้วส่วนหลายมื้อนี้นี่เห็นหลาย ก็คือเป็นรถป้ายลาวเนาะ ป้ายมาแต่ฝั่งสปป.ลาว เป็นป้ายสีเหลือง ส่วนหลายก็สิเป็นป้ายกำแพงนคร ก็คือเป็นรถที่มาจากนครหลวงเวียงจันทน์ คนลาวมักมาย่างห้างอยู่เนาะ ห้างอยู่ไทยนี่ มาเทื่อใดก็เห็นตลอด แต่ว่าเทื่อนี้นี่รถลาวหลายอีหลีเดะ ป้ายใดก็มีแต่ป้ายงามๆ แบบเลขมันงามหั้นนะ แบบคือเลขป้ายหนึ่งนี่มันมีเลขสี่โตเนาะ ก็2222นี่ก็มี แล้วก็ส่วนหลายก็มีแต่ป้ายงามๆ หรือว่าป้ายแบบ ที่เพิ่นแบบป้ายมีเลขสวยๆ เลขมงคลแบบนี้ คนลาวนี่ก็หลายคนยังเชื่อสายมู <laughs> ตอนนี้เราก็นั่งโดนพอสมควรแล้วได้ ได้เวลาโยกย้ายแล้ว เพื่อคนอื่นมาหาบ่อนนั่งกินข้าว ไปกลับบ้านกันค่ะ เสียงได้ยินบ่ กลับบ้านกันค่ะ ได้เวลากลับบ้านของเราแล้ว
ตอนนี้ออกมาจากเซ็นทรัลแล้วค่ะ หลังจากนี้เราก็จะเดินทางกลับบ้านกันนะคะ ออกมาข้างนอกนี่ท้องฟ้าครึ้ม แล้วก็ไม่เห็นแสงแดดเลย ไม่รู้ว่าเย็นนี้ฝนจะตกอีกหรือเปล่า หลังจากนั่งรถมาออกจากห้างนิดนึง หัวหน้าเห็นร้านมะม่วง ซึ่งมะม่วงสวยมาก มีแต่ลูกเหลืองๆ น่าจะหวานมันอร่อย หัวหน้าก็เลยแวะลงมาซื้อ ก่อนที่เราจะกลับบ้าน ถ้าใครอยู่อุดรก็จะรู้นะคะว่าร้านมะม่วงตรงนี้อยู่ที่ไหน แต่ว่าดูจากสภาพอากาศตอนนี้แล้ว เย็นนี้ฝนตกแน่นอนค่ะ ฟันธง นี่นะคะ อุ๊ย มันมามากเลย หอม หอมมะม่วงน้ำหอม สีเหลืองอ่ำลำ เป็นตาแซ่บขนาด หอมกับน้ำกะทิ กะทิถุงน้อย มะม่วงข้าวเหนียวหอมๆ จ้า มีโลโก้ร้านเพิ่นปิดดึง <laughs> ออกก่อนไม่ต้องออกหรอก ไม่เป็นไรหรอกมั้งเนาะ เนี่ยใครอยู่อุดรก็รู้หมดนั่นแหละ เพราะว่าร้านนี้ขายแต่มะม่วงข้าวเหนียวนะ เพิ่นขายแต่อันเดียวอย่างเดียวเนาะ เพิ่นขายแต่อย่างเดียว แล้วก็น่าจะได้ขายดีด้วยแหละหนูว่า เพราะว่าเพิ่นขายนานมากร้านนี้ อย่างที่ทุกคนรู้นะคะ ว่าหัวหน้านี่เคยเรียนแพทย์แผนไทย และน้องก็ได้ยินหัวหน้าพูดบ่อยๆ ว่าของมันหรือว่ากะทินี่ ถ้ากินตอนเช้านี่ก็จะดีต่อสุขภาพ ก็คือกินแล้วร่างกายมันช่วยขับออกได้ไว แต่อันนี้เรามากินนี่ก็ตอนเย็นแล้วนะตอนนี้ <laughs> อันนี้กินทำไมกินตอนเย็นนี่
เพราะหิว
เพราะหิวนะคะ เพราะอยากกิน <laughs> จบ
กินก่อนเที่ยงเป็นยา
กินตอนเช้า ตามแพทย์แผนไทยนี่เพิ่นพูดว่ากินตอนเช้าหรือว่ากินก่อนเที่ยงนะคะ เป็นยานะ เพิ่นฟังมา เพิ่นเรียนมาด้วย ฟังมาด้วย ยังไงคลิปนี้น้องก็ขอปิดคลิปก่อนเด้อ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สบายดี สวัสดีค่ะ